เรื่องหนึ่งที่ก็เป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ค่ะ
การอบรมอาสาตำรวจชาวจีนที่มหาวิทยาลัยสยาม คือมหาวิทยาลัยเองหลังจากที่เกิดเรื่องเขาออกมาบอกแล้วว่าเอกสารต่างๆทั้งการเชิญชวนให้เข้าร่วมอบรมเสียค่าแรกเข้าคือ
ค่ะ อืม
38,000 บาท รวมไปจนถึงเรื่องของเอกสารการรับรอง อย่างเช่นเรื่องของตำแหน่งคนจัดอย่างผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนานาชาติเขาปฏิเสธตั้งแต่เบื้องต้นว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยเขาเนี่ยไม่มีตำแหน่งนี้จนมีการตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาเนี่ยนะครับกรณีการจัดอบรมหลักสูตรอาสาตำรวจคนจีนที่มีการอ้างถึงมหาวิทยาลัยสยามก็ร่วมกับตำรวจสำนักงานสืบสวนกลางนะครับกองบังคับการนครบาลภาค
ค่ะ
3 โดยมีการเก็บค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยนะครับหัวละ 38,000 บาท จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากล่าสุดนะครับมหาวิทยาลัยสยามออกมาแถลงถึงผลการสอบสวนข้อเท็จจริงยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทางมหาวิทยาลัย นายพรชัยมงคลวนิชอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามก็แถลงนะครับว่าการอบรมหลักสูตรดังกล่าวเป็นโครงการที่จัดทำขึ้นโดยบุคคลภายนอกร่วมกับตำรวจกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 โดยมีอาจารย์ลี่จางเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดอบรมเพื่อความรู้ด้านการป้องกันอาชญากรรมและการดูแลตนเองแก่นักศึกษาจีนและบุคลากรของมหาวิทยาลัยแต่ว่าโครงการดังกล่าวไม่ได้ขอเสนออนุมัติจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามและจากการตรวจสอบครับการจัดอบรมนั้นมีขึ้นระหว่าง 25-27 ธันวาคมโดยวันที่ 25 ธันวาคมนั้นมีการใช้ห้องเรียนของมหาวิทยาลัยซึ่งไม่ได้เสนอขออนุมัติใช้สถานที่รวมถึงวันที่ไปอบรมนอกสถานที่ก็ไม่ได้ขออนุมัติพานักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมกิจกรรมนอกสถานที่เช่นกัน
ส่วนหนังสือค่ะที่บอกว่าเป็นการขอความร่วมมือไปยังผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล3เนี่ยก็พบนะคะว่าจัดทำขึ้นคือโดยบุคคลภายนอกแต่ว่ามีการลงนามโดยอาจารย์ลี่จางนะคะที่ใช้ตำแหน่งที่ไม่ได้มีการแต่งตั้งเป็นทางการตามคำสั่งของมหาวิทยาลัยค่ะเป็นการลงนามโดยพลการไม่ได้เสนอขออนุมัติจากมหาวิทยาลัยที่สำคัญไม่ผ่านระบบสารบัญของมหาวิทยาลัยด้วยส่วนเงินค่าลงทะเบียนเข้าร่วมอบรม 38,000 บาทอาจารย์ลี่จางยืนยันบอกว่าไม่มีการเก็บเงินจากนักศึกษารวมถึงบุคลากรค่ะส่วนที่เก็บจากบุคลากรหรือว่าบุคคลภายนอกเป็นการดำเนินการโดยบุคคลภายนอกทั้งหมดนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้สนับสนุนเงินดำเนินการอบรมและไม่มีเงินเข้าระบบของทางมหาวิทยาลัยด้วยซึ่งก็รวมถึงการมอบประกาศนียบัตรนะคะอย่างประกาศนียบัตรเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ใช่ออกมาจากทางมหาวิทยาลัยคือ
ครับ
ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยสยามคำว่ามหาวิทยาลัยเขาใช้ชื่อเต็มๆ
อืม
แต่ในส่วนที่ออกมามันเป็นมหาลัย
ใช่
นะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากระบบของมหาวิทยาลัยนั่นเองมีทั้งประกาศนียบัตรมีทั้งหมวกเสื้อกั๊กรวมถึง มีป้ายคล้องคอบุคคลภายนอกเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด โดยหลังจากนี้ค่ะจะมีการดำเนินการทางวินัยกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้อง2คน พร้อมดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลภายนอกที่มีการจัดอบรมดังกล่าว เนื่องจากเป็นการแอบอ้างชื่อของมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
ขณะที่นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับก็บอกว่าให้เป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยสยามไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหารชาวจีนที่ร่วมกันจัดอบรมบุคคลภายนอกแต่หากนิ่งเฉยทางกระทรวงอวเองก็จะเข้าไปดำเนินการกับทางมหาวิทยาลัยเพราะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนพรบสถาบันอุดมศึกษาเอกชนครับรัฐมนตรีอวยังพูดถึงการจัดหลักสูตรอบรมแบบนอนดีกรีหรือหลักสูตรที่ไม่มีปริญญาซึ่งปัจจุบันนั้นมีเยอะมากนะครับแต่หลังเกิดเหตุบ่อยครั้งเนี่ยก็อาจจำเป็นต้องมีการทบทวนแก้ไขระเบียบเพื่อกำกับดูแลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากขึ้น
เพราะฉะนั้นทางมหาลัยก็จะไปดำเนินคดีแล้วก็กล่าวโทษร้องทุกข์กับทางผู้บริหารท่านนี้นะคะแต่ถ้าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยฝ่าฝืน ทางมหาวิทยาลัยสยามไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์นะคะก็เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงอวที่จะเข้าไป กำกับดูแลแล้วก็ ดำเนินคดี กับทางมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งถือว่าเป็นการฝ่าฝืนพรบอุดมศึกษาเอกชนค่ะจริงๆนะคะเป็นเรื่องที่ทางอวเนี่ย เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลักสูตร non degree ซึ่งจริงๆกระทรวงก็สนับสนุนนะคะให้แต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดหลักสูตร non degree เพราะว่าเดี๋ยวนี้จากนโยบาย lifelong learning หรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยนะคะบางทีหลักสูตร non degree ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับการแข่งขันในโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สนับสนุนหลักสูตร non degree เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยด้วยกฎหมายนะคะเราไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าไปดูแลได้เลยนะคะต่อไปคงต้องมีการทบทวนนะคะ